เอาละครับพ่อแม่พี่น้อง หลังจากผมทำหลังแข็ง หลังขบหลังแข็งทำ quest มานมนานกาเล เอาเออแล้วเนี่ย ทำ quest มาทั้งคืนนะครับห้าตัวละคร มาดูดีกว่าว่า ผมจะได้ อาวุธ Illusion อะไรบ้าง เออคุยคนไหนวะเนี่ย อ๋อคุยคนนี้ก่อน โอเคเมื่อกี้ส่ง quest แล้วนะ quest หมดแล้ว อันนี้อะไร บอกให้เตรียมงานเลี้ยงไม่ใช่เหรอ นี้ ก็มี quest ที่ต้องทำอยู่เนี่ย เสียงพูดที่น่าสงสัย โอเค เดี๋ยวเข้าไปทำทีหลังแล้วกัน อ่ะ ส่งกันเลยดีกว่า เออเป็น โอ เอส นะครับ ห้าเท่ากับหนึ่ง มา โอ้โห มีด อย่างเกลือเลย โอ้โห ธนู เอาวะ หอก มีดอีกแล้ว ขวาน โอ้ย ของเกินเหรอ โอเค น่าจะหนักเกินนะ อืม เดี๋ยวเราธนูด้วย โอเค มา แลกต่อเลยครับ ธนูอีกแล้ว โอเค จะไป ขวาน เมด เมด หมดยัง หมดแล้ว โอเคนะครับผม เดี๋ยวไปจุดที่มอกันว่าจะได้อะไรบ้าง เอาละครับ ที่มอแป๊บ เฮ้ย มีแว่นสองเนี่ย เดี๋ยวเก็บของก่อน ของน่าจะหนักน่าดู เอ้ย เอาให้ เอาให้นี่แล้วกัน เอาให้ แม่ค้าสองแล้วกันครับ โอเค เรามาดูดีกว่าครับว่าอีวุธอาวุธ Illusion ของเรา จะได้อะไรบ้าง แต่ที่รู้ธนูมาเยอะเลยนะ ธนูมาตั้งสามคัน ก็อยากจะรู้ว่าจะได้อะไรบ้าง โอเค จุ๊บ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 ธนูสามคันปะ โอ้ยสองคันเด็กสามคันที่ไหนนะ ตกใจหมดเลยนี่ว่าสามคัน นะครับ ผมจะส่องทีเดียวนะตั้งแต่นี้เลยไปเลย เดี๋ยวค่อยดูทีเดียวว่าจะได้อะไรบ้าง มาหนึ่ง สองสามป้าม เฮ้ย โอ้โห Ranger โอ้โห Shadow ไม่มีคำว่าเกลือ โอ้โหห้าตัวนี้ ถือว่าเด็ด เด็ดดวงเลยพ่อคุณเอ้ย คุณนาย กระบอง ขวาน โอ้ยคุณนายสองอันแล้วเนี่ย โอ้โหคุณนายอย่างอย่างกากอะบอกเลย นินจาอันนี้ของ พ่อค้า อันนี้ของ โอ้โห ถือว่าคุ้มธนู โอ เอส แล้วก็ธนู Shadow Shatter ตบมือ นะครับคลิปนี้ก็ไปแล้ว สวัสดีครับ